อ่ะ อันนี้เป็นเวลาตีห้าครับ พอดีอิสระเพิ่งตรวจงานเสร็จนะครับ ตรวจงานแบบใช้ Premiere มานั่งตัด ก็เลยแบบโอ้โห ซัดยาวยันเช้า แล้วก็ไปเจอข้อมูลนี้ครับ เห็นมีหลายคนถามเข้ามาครับ เกี่ยวกับเรื่อง พี ดี พี เอ แล้วก็เจอโพสต์หนึ่งของเฮียสรยุทธ์นะครับสี่เรื่องไม่จริงเกี่ยวกับ พี ดี พี เอ นะครับ จริงๆ พี ดี พี เอ เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทำมาตั้งแต่ปี หกสาม เพิ่งมาประกาศใช้เอาปีนี้ ไม่รู้ว่ารอความพร้อมอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดีแล้วครับได้ประกาศใช้นะครับ เรื่องแรกนะครับที่เข้าใจผิดก็คือการถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปติดภาพคนอื่นโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมเนี่ยไม่ผิดนะครับ ถ้าถ่ายคลิปไม่เจตนา แล้วก็คลิปดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ถูกถ่าย สามารถใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวได้ ก็คือว่าถ้าเราไปตั้งใจแอบถ่ายและเอาไปใช้ทางการค้าหรือแอบถ่ายแล้วเอาไปใช้แบบว่าร้ายนินทาให้คนที่โดนถ่ายเนี่ยเสียหายเนี่ยอันนี้ผิด แต่ถ้าเราถ่ายเดินผ่านๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ผิด แล้วก็ผมยกเคสขึ้นมาจากต่างประเทศเฮียสอไม่ได้เขียนครับ ถ้าเจ้าตัวเดินมาแจ้งกับเราขอรบกวนให้เราลบออกอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมว่าคุยกันได้แล้วเราก็ควรที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าตัว เพราะว่าเขาไม่โอเคแล้วเขาก็เดินมาแจ้งกับเราโดยตรง อันเนี้ยผมว่าช่วยกันได้ ก็คือสรุปง่ายๆครับ ถ้าถ่ายติดโดยที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับคนที่ติดมาเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ข้อสองนะครับนำคลิปหรือรูปถ่ายของคนอื่นที่ถูกถ่ายติดลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ย โดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมเนี่ยก็ไม่ผิดเหมือนกัน สามารถโพสต์ได้นะครับเพื่อวัตถุประสงค์การใช้ส่วนตัว และไม่ได้แสวงหาผลกำไร แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือว่าต้องไม่แบบไปละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเขาด้วย อันนี้ก็จะมี detail อยู่เนอะว่าแบบถ้ามันเป็นแบบในจังหวะที่มันมีข้อมูลที่ sensitive แบบสุ่มเสี่ยงนะจ๊ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ควรโพสต์ อยู่บนหลักที่ว่าไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับเขา อันที่สามครับเรื่องติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่ปิดป้ายแจ้งเตือน พี ดี พี เอ จริงๆก็ไม่ผิดนะคะถ้าเกิดเราติดอยู่ในบริเวณบ้านของเราในอาณาเขตของเราจุดประสงค์มันเป็นไปเพื่อรักษาความปลอดภัยใครเดินผ่านไม่มีสิทธิ์แจ้งไม่ผิดเหมือนกันนะครับข้อสี่นะครับข้อมูลส่วนบุคคลต้องได้รับความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้อันนี้ก็คือว่าในร่างพรบนี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมหากจะใช้ข้อมูลดังกล่าวนะครับเป็นไปได้หกกรณีนะครับก็คืออันแรกทำสัญญาอันที่สองกฎหมายให้อำนาจอันที่สามเพื่อรักษาชีวิตหรือร่างกายของบุคคลอันที่สี่ค้นคว้าวิจัยทางสถิติอันที่ห้าเพื่อประโยชน์สาธารณะอันที่หกเพื่อปกป้องประโยชน์หรือสิทธิของตนเองมัน make sense ทั้งหกข้อนะแต่ในข้ออื่นๆก็ต้องมีสัญญาในการยินยอมถ้าอันไหนเข้าข่ายหกข้อที่พูดไปก็นำไปใช้ได้ซึ่งจริงๆก็เหมือนอยู่ในอำนาจรัฐซะเยอะเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเฮียสรยุทธ์นะครับนำมาจากเพจ พี ดี พี ซี Thailand ใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปตามนี้อิสระอธิบายไม่รู้ดีหรือเปล่านะแต่มาสรุปให้ทุกคนฟังจริงๆก็อยากอัปเดตข่าวให้ทุกคนฟังเหมือนกันแต่หลายๆครั้งที่มันมีข่าวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้สนใจเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เราก็เลยไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะแต่อันนี้เราคิดว่าเรื่อง privacy ทุกคนก็น่าจะทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นประมาณนี้อืมไป
สวัสดีครับชาวโลกครับเพื่อจะนอนไม่ดีเลยว่ะตอนนี้เป็นอาการหันขวาไม่ได้ โอ้โหมันตกหมอนแล้วมันตกเหวแล้วมั้งเนี่ยแล้วคือตอนเนี้ยผมทิ่มตาติดสะบัดผมโอ้โหเมื่อกี้สะบัดทีตื่นเด้งเลยกูวันนี้ครับเราจะออกไปตั้งวงซึ่งตื่นสายด้วย ตื่นสายก็ไม่ได้ cardio แต่ว่าก็รู้สึกว่าร่างกาย cardio ไม่ไหวอยู่ดีอะไอ้แห้งขโมยกาแฟ
อุ้ย มันหอมมาก อยากชิมอ่ะ อันนี้คือกาแฟผสมกับเวย์เหรอทำไมมันดูเข้มข้นขนาดเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
ดูดิ
ไม่มีเว
แล้วข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ก็นมอ่ะ
ชงอ่ะ อ่า
เอ้ยเห็นหน้าเธอแล้วนึกออกเลยมีคนถูกคุกกี้
อะไรคือคุกกี้เหรอ ไม่รู้จักคุกกี้มาก่อน
ถ้าเธอจัดแจงชีวิตได้แล้วอ่ะมีคนรออยู่เยอะนะเว้ยคุกกี้อ่ะ
ฉันไม่รู้จะทำที่ไหนไงล่ะ
อ่าตอนนี้ปัญหาเรื่องสถานที่
ใช่แล้วแล้ว
คือเริ่มแล้วขยายไม่ได้เพราะทุกอย่างตันแน่น
ใช่มันไม่มีที่นะทุกคน
เจ็บหลัง
แปลว่าอักเสบ
ในวันที่กูต้องไปถ่ายตั้งวงเจ็บมากเลยว่ะ
พอท่านั่งเล่นกีตาร์เธอหรือเปล่า
มามามานอนนอน
ท่านอนเหรอ
ใช่ใช่ซวย
ตอนแรกไม่เป็นแต่ตื่นแล้วเป็นใช่ไหม
ใช่มันคือซวยอ่ะ
ดึงอย่างนี้ไปอีก
ไม่อันนั้นเนี่ยถ้าถ้าโอ้โหหมดเลยถ้าอย่างนี้มันง่ายแต่ว่ามันอ่าใช่แต่ว่าถ้าจะให้ให้ไปลึกหน่อยจริงๆมันต้องดึงอ่ะเออเธอดึงได้ไหมดึงไหมโอเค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 ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ขากูจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
เยี่ยมมากเลยห้าง
ไอ้กะ
อ๋อฉันจะหมดแรงแล้วอ๋อ
ฉันด้วย
อ๋อ
ไปได้เวลาอันควร
อ๋อเจ็บกว่าเดิมอีก
เออ
โอ้ยไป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 เลยไป
ไปเลยไปเลย
อันนี้เล่นเพลงอะไรอ่ะ
โอ้ย ต้องไปรอดูหน้างานถ่ายถ่ายสองเทปแล้วสี่เพลง
แล้ว Smooth Criminal ที่ซ้อมมันก่อนอ่ะ
ไม่ได้มีงานไหนอยู่แล้ว
ฟัง Smooth Criminal กล่อมตอนนอนนี่มันช่างบันเทิงจริงๆดึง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 กูรู้สึกจะหลับได้สบายยังไงก็ไม่รู้ หรือกูควรจะลุกขึ้นมาวะดึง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 โอ๊ย
ประชดแหละ
เอ้ยตอนแรกก็เพราะดีตอนหลังจะหลับลงยังไงวะ
มันโยกมันโยกจัด
ดึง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 
เมื่อไหร่มันจะหยุด
ดึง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 
ไง ลอง หล่น ทำอะไรหล่น เออ เออลองดู
ถึงแล้วครับถือว่า location ดีใกล้บ้านไม่ใกล้เท่าอันก่อนแต่ก็ถือว่าใกล้มากไอ้หลุยทำไมกูรู้สึกว่ากูคิดถึงมึงจังเลยวะรู้สึกว่าคิดถึงมึงเป็นพิเศษอะคุยกันในรถไอ้
อ๋อนั่นทีมงานมั้งเอ้ยเอ้ย
ใครวะ ใครวะ
เฮ้ย
ใครวะ
ดูรองเท้าถึงจำได้
ก็นั่งก้มหน้าไง
บ้านใกล้อะ
เออใช่บ้านใกล้สุดเลย
แต่ที่ไม่เจอนานจริงๆคือจิ๋วกับหลุย
ใช่
นานมาก
ใช่
ประมาณครึ่งปีอะ
ช่วงนี้ว่างอ่ะช่วงนี้ว่าง
ไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงเหรอ
ใช่นั่งเล่นไพ่อะ
โอ้ดีจังเลยนะชีวิตชีวิตโอ้
ทุเรศจริงๆยังจะ
ดีนะ
มีมีอะไรให้ทำไหม
ชิวอีก
เยอะ
<laughs> ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ
เยอะเลยกูเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันเลยออกกำลังกายด้วยกันมา
ไม่เอา
เฮ้ย
ปฏิเสธทันที
ไม่เอาเลย
ทำไมมันไม่คิดเลยอ่ะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาอย่ายังไม่พร้อมอ่ะ
มันไม่พร้อมตรงไหนอ่ะ
ไม่เอา
มึงแค่ขับมอไซค์ไปฟิตเนสอ่ะกูว่าแม่งได้หลายอย่างแล้ว
หมดแล้ว
หมดแรงแล้วไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยวันก่อนพาพี่โอมไปล้มทิ้ง
ตอน เออ
อ๋อเห็นแผลแล้วอารมณ์กันทั้งคู่เลยเหรอ
เออเห็นแล้ว
ไม่มันล้มคนเดียวขับรถทั้งประเทศทั่วประเทศไทยไม่เป็นไรแม่งมันล้มอยู่โพแก้วเนี่ย
เจอเลย
เนินลูกนี้
เออ
กึก
พาโคตรทุเรศเลย
พี่หลุยนี่คือเขาเขาชิปแบบกูว่าสำหรับกูนะคลิปนี้นี่คือจริงจังอ่ะคือวัดใจกันแล้วนะรถเนี่ยให้เมียขับคือตัวเองอ่ะกลายเป็นภาวะไม่มี vehicle แล้วซื้อฮาร์ลี่เท่านั้นแหละคือมันไม่เลิกขับก็ไม่ได้
กูว่ามันโอเคแล้วอ่ะไอช่วงเดือนแรกอ่ะจะจะมีความรู้สึกว่าแบบกูซื้อทำไมวะ
เออเพราะมันทรมาน
หนักร้อน
มันเปลี่ยนเปลี่ยนการใช้ชีวิตไงเปลี่ยนการขับรถ
เออแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันชินแล้วอ่ะมันเหมือนรถเล็กแล้ว
ตอนนี้นี่คือขับฮาร์ลี่มากี่เดือนละสี่
ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
สิ่งที่ติดใจที่สุดเลยคืออะไรสี่เดือนเนี่ยที่ต้องยอมรับมันให้ได้
ข้อด้อยที่รับไม่ได้ดีกว่า
เออ
ข้อด้อยที่รับไม่ได้คือฝนตกไม่ได้เลย
อาจจะอึดอัด
มันขับไม่ได้เลยเพราะว่ากองมาอยู่ข้างนอกใช่
เพราะว่ากองมันเป็นกองเปลือยมันเออมันเป็นกองแบบไม่มีกัน
ล่าสุดก็คือกูจอดอยู่ปั๊มตอนฝนตกอ่ะสามชั่วโมงอ่ะเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
อ๋อเข้าบ้านไม่ได้
เอาออกมาแล้วไงแต่ที่เหลือรับได้หมดแล้ว
ไหนสละก็ไม่ได้
ชินหมดแล้ว
ใช่ที่เหลือรับได้หมดแล้ว
สวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับ
น้ำพริกขายดีไหมครับ
อ้าว น้ำพริกเหรอ
อืม
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคแปลว่าอะไร
โอเคแปลว่าไม่โอเค
ไม่โอเคแปลเป็นภาษาไทยว่าตกลง
ตกลง
ยอดขายก็ตกลง
อ๋อ มุกดีจริงๆก็มีคำถามคนถามเข้ามาเรื่องแบบเออพี่อิดน้องภูมิเป็นแล้วพี่เป็นกลุ่มเสี่ยงผมเป็นกลุ่มเสี่ยงนะพี่
กลุ่มเสี่ยงโควิดเหรออ๋อพี่เคยเป็นแล้วไม่เป็นไร
ใช่ใช่ <laughs> นั่นแหละครับต้องขออภัยเลยนะครับแต่บางคนเห็นแล้วไม่สบายใจกันจริงๆมันก็ควรที่จะแบบอยู่ในบริเวณที่มันแบบกลุ่มเดิมๆหรืออะไรเงี้ยหรือแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ขออภัยเราเออติดงานจริงๆเนาะป้องกันเท่าที่ป้องกันได้เพราะว่าเวลาไปเจอน้องเราก็จะอาบน้ำก็จะแบบเปลี่ยนชุดจะพยายามไม่เอาชุดที่เราเจอน้องอ่ะใส่เดินเพ่นพ่านประมาณนี้แบบคือจะเข้าไปเจอน้องทีต้องคิดอะถ้าใครเห็นไม่สบายใจขออภัยด้วยนะแล้วก็ขออภัยด้วยจริงๆไปวันนี้มีงานกับพี่เบียร์ครับบอกแค่นี้แล้วกันทำงานกับพี่เบียร์พี่เบียร์เป็นแอดมินอยู่
ไม่หรอก โอเค
Buffalo Gag นะใครที่เคยดูก็ไปดูได้นะครับแล้วก็
แล้วก็ ขายน้ำพริกด้วย
ขายน้ำพริกใช่น้ำพริกยายน้อยคิดว่าเป็นน้ำพริกที่อาจารย์ชัชชาติบีบแล้วน่าจะต้องต้องออกแรง
น่าจะ น่าจะต้องออกแรงแล้ว
ใช่ต้องทำให้อาจารย์ชัชชาติออกแรง
ยังไม่เคย นี่ว่าจะรอดูไลฟ์แกแล้วว่าถ้ามาแถวแถวบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะไปหา
อืม
เอาไปให้แกบีบว่าแคบหมูจะแตกหรือมือมือแกจะแตก
อ๋อ แอเป็นแคปหมูที่ต้องใช้คนที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีบีบหรือเปล่า
ใช่ แต่ถ้าแตกก็ก็ยอมแกเลยเพราะว่า
แปลว่าแข็งแกร่งจริง
แข็งแกร่ง
ใช่ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะถ้าแกบีบแตก
ใช่
เป็นเรื่องที่ยอมรับได้
แต่ยังตอนนี้ยังแข็งแกร่งไม่เท่ากกตครับ
นี่คือความลับของเบสพี่ทั้งหมดที่ได้ยินอ่ะพี่ใส่ถ่าน
เพลงอย่างยากเลยไม่ใช่รายการตั้ง
ใส่ถ่านมันจะได้มีเสียง lip sync ที่ที่ดีแต่ปิดเสียง
เอาเหรอ
แล้วใส่เข้าไปว่าเราจะเล่นเพลงอะไรต้องใช้ไฟเลี้ยง
อ๋อเหรอ
ไม่จริง
ไม่เชื่ออะไรอีกแล้ว ไม่เชื่อแล้ว ไม่เชื่ออีกแล้ว
ไม่เชื่ออีกเลยเหรอเฮ้ยแต่พี่บอกนะว่าความจริงคืออะไร พี่ขอโอกาสพิสูจน์ตัวตน
ไม่ได้แล้วมันเยอะแล้ว
มันเยอะแล้วอ่าเบสมันมี passive active passive ก็คือไม่มีไฟเลี้ยงใช้ไฟเลี้ยง amp อย่างเดียว ก็ run วงจรทุกอย่าง รับความถี่ไปแปลงเป็นเสียง ส่วน active ก็คือเหมือนกับมี preamp ข้างในอ่ะ แล้ว preamp ต้องใช้ไฟเลี้ยงในการ boost สัญญาณเสียงนั้นอ่ะขึ้นไปอีก อันนี้ใส่สองก้อนเลย อันนี้จริงแล้ว อันนี้จริงเลย ไม่มีจริงกว่านี้แล้ว เชื่อ ขอร้อง เชื่อกันบ้าง เวรกรรมของชีวิตกูจริงๆแต่กูทำใจยอมรับได้แล้วนะ
ทำใจยอมรับได้แล้วเหรอ
ทำเองอ่ะมันก็ต้องยอมรับแหละ
เรียบร้อยทีนี้ก็จะดังละบัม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 ปรับเพลงปรับเสียงได้ด้วยนะปึ๊บ
จะดังเลย
ปิ๊ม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 ปรับมาอีกปรับมาอีก
เอาจริงผมเคยร้องเพลงตัวเองอะร้องไม่ได้ไหม
มันยากตรง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้ว
ช่วงนี้เมียกูทำงานหนัก ก็เลยหน้าอาจจะดูเหนื่อย
อ๋อ เป็นพี่จิ๋วที่ทำงานหนัก
ใช่ช่วงนี้เมียงานทำงานหนักงาน
คนเนี้ย
โอ้ยยิ้มเป็นเล่นให้ด้วย
มันยากเดี๋ยวมันยากแน่นอน
ยังจะมีความสุขได้อยู่ ตื่นเต้นมากเลยว่ะ
ตื่นเต้นอะไร
ตื่นเต้นเนี่ยเล่นดนตรีตื่นเต้นทุกครั้ง
จริงเหรอ
ใช่
เห็นวันนั้นเห็นไปอะไรอะอยู่ห้องอัดตั้งแบบว่าตีสี่ป่ะ
เออโอ้ยอันนั้นยิ่งตื่นเต้นเลยอัดยิ่งตื่นเต้นเลยอันนี้มันแบบอัดกล้องเป็นรายการอย่างเงี้ยเราก็จะชินหน่อยมันคือ comfort zone นะเวลาถ่ายรายการอะเราชินไงเพราะเราถ่ายทุกวันอะเออเราถ่ายมาสิบปีแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่เป็นแบบเกี่ยวกับดนตรีอะจะตื่นเต้น
มันเหมือน
แบบว่าโผล่มา
แสดงสดทุกครั้งอ่ะ
ใช่
มันการแสดงสดอะเนาะมันก็ต้องตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ตื่นเต้นไหมต้องการ
ก็ไม่ได้ตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้น
พี่บีเพราะว่าคราวที่แล้วเรา
โดนพี่ส่งตบไปรอบที่แล้ว
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นตื่นเต้นกว่าตอนนี้จิว
ใช่ตอนนั้นตื่นเต้นกว่า
ย้อนตื่นเต้นมากดูมือสั่นตลอดเลย
ไม่น่าใช่
เหมือนหิวเหล้านะเรา
เอาแล้ว
ไม่ส่งดีนะมันไม่ได้ตื่นเต้นนะเหมือนหิวเหล้า ถึงสตูดิโอมินิสตูดิโอของ Buffalo Gag
สวัสดีครับ ผมต้อง Buffalo Gag นะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอ Buffalo Gag นะฮะ มาพบกับผมและคุณอิสระฮาตะ
แน่นอนอ่ะก่อนเข้า swab ก่อน
เราจะ swab ด้วยกันพร้อมกันใช่ไหมคือใช้อันเดียวกันแล้ว swab ด้วยกัน
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ลูกชายผมเป็นผมก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไงมีบางคนเขาก็ concern ผมก็เข้าใจนะคนที่แบบเขา concern อ่ะเพราะว่าใช่คนที่มีความรับผิดชอบสูงๆอ่ะแล้วเราทำเงี้ยมันก็รู้สึกว่าไม่แฟร์กับเขาใช่ไหมเพราะเขาแบบเออป้องกันเต็มเหนียว
ไม่เป็นไรผมผมไม่ซีเรียสติดไปเลยผมติดได้ไม่เป็นไร
แต่พี่ติดไปแล้วไง
เขาเรียกว่าเราต้องใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตให้มันแบบทำไมกลัวทำไมโรคแค่นี้
ไม่ใช่พี่มันก็ต้องกลัวแหละแต่หมายถึงว่าเราต้องอยู่ร่วมกับมันนะเอออยู่ร่วมมันเรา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 ใช้แนวคิดแบบว่าเป็นโรคประจำถิ่นอ่ะ
มันเลยจุดนั้นมาแล้ว
เออไอคนเป็นอ่ะต้องกักตัวอ่าแต่ไอคนรอบข้างอ่ะมันมันก็ต้องใช้ชีวิตต่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เราก็เข้าใจมันก็ไม่แฟร์
แต่นี่ไง
มันไม่แฟร์
มันคือความรับผิดชอบ
เนี่ยคือ new normal
อ่า
อืม
มึง swab ยังมึงอะ
swab แล้ว
อ๋อ swab จมูก
swab ใช่มึงจะให้กูเล่นอะไร
เล่นทางไหนดิพี่
ผมก็บอก swab ตูดอะไรเงี้ย
โอ้โห
แย่
ไม่ได้ทุเรศขนาดนั้น
ก็ประมาณนี้แหละครับก็รับผิดชอบในระดับหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมรับผิดชอบในระดับหนึ่งถามว่าความเสี่ยงมีไหม
มีทุกคน
มีทุกคนแล้วก็ความเสี่ยงจริงๆก็มีกับทุกๆอย่างนะการที่แค่เราขับรถออกจากบ้านก็เสี่ยงแล้วเอออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
พอขึ้นสองขีดปุ๊บเดี๋ยวตบมือให้เลย
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว swab ก่อนแล้วกัน
ชูนิ้วให้
งั้นผม swab ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปทีหนึ่ง
วันนี้เจอพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะเขามีของมาให้เราเราก็เลยมีของมาให้พี่เอ๊ะพี่เอ๊ะอันนี้ vlog ผมถ่ายทุกวัน
เอาเลยครับผม
ใช่
ครับผม
นี่ครับพี่เราแลกกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะแมสเหรอ
แมสผมเอง
เอ๊ะสีสันสดใส
ใช่อันนี้คือหากันให้ควักทั้งเมืองเลยนะพี่ทำมันล็อตเดียวแล้วหมดหมดแล้ว
ป้องกันอะไรได้มั้งเนี่ย
ป้องกันไม่ได้สักอย่าง
อ้าว
ป้องได้หมดพี่
ได้หมดใช่ไหม
เป็นเป็น medical
อุ้ยสีตอแหลมากเลยอะ packaging น่ารัก
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเป็นเกียรติมากครับ
ชอบที่มันเป็นซิปล็อกนี่แหละเพราะมันจะได้ไปต่อได้ เออไม่เหม็นว่ะ
ใช่
บางยี่ห้อแม่ง เฮ้ย
เบาสบายหายใจสะดวก
แจมแจมแจ๋ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้วันนี้คนเยอะจริงโอ้โห ผมนี่ไม่กล้าหันไปเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าหันได้ค่ะ
และเรา
ลุกกันพึบพับพึบพับ
หากันจนเจอ
ออกกำลังกายเหรอออกกำลังกายเหรอ
นี่พี่ว่านเขามานัดพี่จอร์ดเว้ยหกเดือนจะต้องไปแก้ผ้าที่ชายหาดกัน
ริมเลเป็นแบบ concept คือแบบชาวประมง
ชาวประมง
อ่าเราถอดเสื้อใส่กางเกงสั้นๆแล้วถือแห
ไม่ใส่กางเกงใน
ไม่ใส่
ไม่ใส่
เผื่อมันมีตกเปออกมานิดหน่อย
ใช่เป็นปริ้น
สยองขวัญไข่ดาว
เฮ้ยปลา
นี่ไงปลาเลยครบนะครับพบกับศิลปินสามคนนะครับวงไข่หมอยนะครับ
ผมเป็นผมเป็นอะไร
นะกูเป็นอะไรวะ
ผมเป็นอะไร
พูดว่ากูเลือกก่อนกูเป็นหมอยสบายแล้ว
ทำไมกูอยากเป็นหมอยที่สุดเลยวะกูไม่เคยคิดโจทย์นี้เลยแต่กูรู้สึกอยากเป็นหมอย
กูเป็นไข่ดีกว่า
เอาแล้ว
ผมขออนุญาตเป็นไฝบนไข่
พี่อย่ามาร่วมกับพวกผมเลย ผมขอร้องผมไม่อยากทำให้แบบ
รอติดตามชมนะครับเพลงจากวงพวกเราสามคน
เพลงอะไรฮะ
สามเหมียวยอดนินจาครับดวนจีไปสนีจ๋า
จริงๆเออมันมันถ้าเป็นแบบเซนเซอร์แล้วมันจะเป็นไส้กรอกกระเทียมหมอย
เอาหมอยเอาเถอะ อุ้ยกะทิ รู้ว่ารายการจอร์จตัดแบบตัดกระชับสั้นเราทุกวินาทีต้องมีคอนเทนต์
ใช่แล้ว
อ๋อก็ก็เลย
เล่นเลยเล่นไปก่อนถ้ามันไม่เอามันได้ยกทั้งก้อนออกไปเลย
ใช่ แต่ผมว่า
มันเอา
ผมเอาหมดทุกอย่างเลย
เสือก on บ่อยด้วยเทปไม่พอ
เสือก on ทุกวันใช่ on ทุกวัน
on ทุกวัน
หวยออกเขาจะมา
เกิดอะไรครับผม วันหวยออก
ใช่
วันหวยออกมา ถ่ายงานเสร็จนานแล้วแหละจริงๆนั่งคุยกันนานกว่าถ่ายงานบ้านพี่ต้องสายมู
คือไม่ ผมจะบอกว่าผมอ่ะผมเฉยๆผมกลางๆแต่ว่าคนที่สายมูสุดคือจะเป็นภรรยาของผมนะครับแล้วก็อันนี้คือคุณแม่ของผม วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งพรุ่งนี้หวยออกแล้วมีคางคกมาแม่เขาก็เลยไปจับเลข
คือเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าทุกวันที่หวยจะออกคางคกมันจะมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นตัวเลขแล้วตัวเลขขึ้นแล้วสังเกต
เลยว่าถูกไม่ถูก
ที่คอมันเหมือนเลขแปดเลย
ที่คอมันเหมือนเลขแปดแล้วฮะ
มันไม่ไม่จับดูมันจับมือยาว
เลขอะไรดูกันเองใช่ไหม
ใช่เลขอะไรดูกันเองนะฮะ
เลขอะไรดูกันเองนะครับ
แบบเห็น number อะไร What do you see
จับดูสิลูก เลขอะไร เลขอะไร
จิ้มท้องแตกไม่เอานะ
คุณแม่คุณแม่เคยถูกจากคางคก
ใช่เคย
อ๋อเฮ้ยมันโหดจริงว่ะเฮ้ยพี่แต่เมื่อคืนผมก็ฝันนะผมฝันถึงน้องก้าวน้องก้าว
ก้าวสุภัสรา
ใช่ฝันว่าน้องเขาถูกหวยแบบรางวัลใหญ่มากเหมือนเห็นข่าวอะไรประมาณนี้
ก้าวก็ต้องมา
ก้าวมา
ไม่รู้ลองตีเลขกันเอาเองนะฮะ
แฟนพี่เพิ่งเพิ่งฝันเมื่อคืนบอกว่ามีมีเลขอะไรนะแอนต้องต้องถามก่อนว่าให้พูดได้ไหม ต้องถามก่อน
ถ้าพูดแล้วมันจะเคลื่อนฮะ
เออ
งั้นเราพูดเลขเคลื่อนไว้ก่อน
พูดเลขเคลื่อน
กันเลขเคลื่อนใช่ไหมถ้าเลขสองตัวมึงพูดเลขเก้าสิบเก้าเลขอ่ะพูดไปยกเว้นเลขที่ใช่ เลขนั้นจะได้ไม่เคลื่อน
เมื่อยปาก
เมื่อยปาก
ไม่ได้เลขเลขพวกนี้บอกกันไม่ได้
หรอบอกกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่ามันจะเคลื่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่เมื่อกี้ใบ้ไปแล้วไงความฝันของ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือผมไม่ได้ผมไม่รู้แต่ผมแค่บอกว่ามันมีความ relate บางบางอย่างที่น่าสนใจ
ต้องถามแอนว่า เขาให้พูดเลขได้ไหมเมื่อกี้เขาถามเลขที่ที่พี่ซื้อให้แอน พี่แอนบอกให้พี่ซื้ออ่ะ
ไม่ควรใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
มันบอกไปเถอะไม่เคลื่อนหรอก
อ๋อบอกไป
อันนี้อันนี้เทปนี้ on เมื่อไหร่
on พรุ่งนี้เลย
on พรุ่งนี้พรุ่งนี้หวยออกเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวดูดูเลขจากคางคกเนี่ย
ฝันเฉยๆแต่บางทีฝันมันอาจจะไม่ตรงก็ได้
เมื่อ เมื่อคืนก่อนผมฝันถึงน้องก้าวครับ
ก้าวก็ต้อง
ไม่รู้
ก้าวมาแน่เลย
น้องก้าว
ก้าวมา
เป็น keyword หรือเปล่าอาจจะต้องไปส่อง ไอ จี หรือแบบไปตีอื่นๆจากชื่อน้องเขาใช่
ก้าวถูกหวยก้าวถูกหวยกล้วยถูกหาว
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เหรอ
กล้วยง่วงเหรอ
อ่ะนะอันนี้ก็คือ ทางอิสระเป็นฝันน้องก้าวครับส่วนคุณแม่ครับคางคกนะฮะใครเห็นเลขอะไรก็ไปตีเอาเองนะครับคุณแม่คุณแม่เห็นเลขอะไรครับ
เห็นเลขหกห้า
เฮ้ยหกห้าเดี๋ยวมันหกห้ายังไงครับแม่เมื่อกี้ตอนแรกแปดตรงคอ
เนี่ยถ้าแปดตรงคอเออเห็นไหมเห็นแปดตรงคอไหม
ครับ
นี่นี่ท้องหกห้านี่นี่เลขห้า
ไหนวะ ไหนวะ
ดูเอง
ดูเองเหรอ
ปล่อยกูได้ยัง
<laughs> หกห้านะ
แรงเดี๋ยวตะโกนมาเจ็ดหนึ่ง ปล่อยกูได้แล้ว
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว อันนี้ความรู้นะครับคางคกมักจะมาทุกวันหวยออกนะยังที่แน่ๆแล้วลองไปพลิกกันดูจับน้องเขาด้วยความทนุถนอมหน่อยพอดูเสร็จก็อาจจะถ่ายรูปไว้ก็ได้อ่าหลายๆมุมแล้วก็ปล่อยน้องเขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อย่าไปแหวกท้องนะไม่เอานะ
อ้าวเมื่อก่อนตอนอยู่บ้านเก่าเอาเอาแป้งมาทาแล้วให้กินเหล้าขาว
โอ้โห
เมาคางคกมาทุกวันเลย
ใช่
มามาทุกวันมากินเหล้า
ชวนเพื่อนมาด้วย
มาสิบสิบกว่าตัวผมจะบอกว่าสมัยผมที่เป็นเด็กๆอ่ะพอวันหวยออกผมเนี่ยตัวจับ
อ๋อจับ
ผมผม
ใช่
ใช่ผมเลยเป็นคนที่ไม่กลัวพวกสัตว์อะไรพวกนี้ไงจับคางคกจับจิ้งจกจับเขียดอะไรไม่รู้บ๊ายบายแบบบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย พรุ่งนี้ให้เฮงๆรวยๆนะบอกสิ
ยาวไปไหม ขอรวยๆนะ
เอามันนอน
อันนี้คือ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่คือผมผมเป็นคนไม่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อหวยอยู่แล้วไม่เคยเล่นหวยเลยอันนี้ผมไม่เล่นหวยนี่เขาเล่นอะไรเล่น
ออนไม่ได้หรอกครับ
เล่นหวยนี้เล่น นี่ชื่อก็บอกแล้วนี่พี่เบียร์
คิดถึง
คิดถึงคิดถึง
แล้วกับ
คิดถึงครับ
เรียบร้อยแล้วครับถ่ายตั้งวงเสร็จแล้วฉะนั้นเรากำลังจะกลับเราก็เอาของมาฝากผู้ใหญ่ซะหน่อยพี่ทีแวนดาวก่อนเลยขออนุญาตให้ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่จำเป็นต้องลงเพราะขายหมดแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
เป็นหน้ากากเป็นหน้ากาก
เขากำลังถ่ายกันอยู่พี่เหว่งนี่คุยไม่ได้แล้วให้ไม่ได้แล้ว
เบสตัวนั้นที่จะให้พี่ใช่ปะ
พี่ขอสามผมหลับรอบสามรอบแล้วนะ
ดาร์กเรย์ใช่ปะ
อีโดนเหลือที่ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ปะที่จะให้ใช่ปะ
ไม่ให้
พี่ให้คนรถมาหยิบเลย
ไม่เอา
จอร์ด
ไม่ให้
ไอ้จอร์ด
ไม่ให้ไม่ให้ให้แล้วจะเอาอะไรเล่นวะ
เยอะดูมาเยอะ
กูเหลือตัวเดียว
เอาด้วยเหรอ
พี่ทิวพี่ทิว แมนรับทราบพี่
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะพี่เก็บไว้
มันต้องใส่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องราวของสุขภาพนะครับผมต้องใส่ให้ดู
เจอนะพี่นะ
ดีใจเลยครับคุณจอร์จว่านบอกมาหลายทีแล้วคุณจอร์จเนี่ย
เก็บฉักเปล่านี่พี่เติร์ดพี่เติร์ด
ผิดด้าน
ใช่จริงๆเรา
ไม่ธรรมดาไง
ปกติเราสมมติกลับด้านเรากลับหัวแทง คุณทำไม่ยากทำไมวะ อุ้ย นิ่ม
ใช่
ไม่ได้ขายนะหมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะโคตรเท่
หมดแล้ว พี่ฟองแมทรับทราบ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่ช่วยครับพี่
ยินดีครับผม
เอสนุกมาก
สนุกมากพี่เติร์ด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รอมานานแล้วครับผมเห็นพวกคุณใส่กันตลอดผมก็รอวันที่ผมจะได้ใส่บ้าง
แล้วพี่จะติดใจ
สวยมากครับขอบคุณมากครับ
แมนที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
ไม่ต้องถ่ายรูป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับไม่ต้องโปรโมท
นี่คือโปรโมทถุงยางใช่ไหมฮะ
เอ้ยเอ้ยอย่าติดใจนะ
พี่สองพี่สอง
อย่าติดใจนะ
อย่าติดใจนะหมดแล้วหมดเลย
เฮ้ยอันนี้มัน
อุ้ยอันนี้กล่องละห้าชิ้นด้วยนะ
เฮ้ยนี่มัน
คือเราไม่
มาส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 
เทปที่พี่จอร์จไปอ่านกับพี่สงลงวันที่เจ็ดนะใช่ไหมพี่เจ็ดปีหน้า รอดูวันที่เจ็ดที่พี่จอยกับพี่ต้นกล้าไปอัดกับพี่สมเอ้ยกลับบ้านละหิวข้าวมาก เขาบอกพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นครับเหนื่อยแค่ไหนหิวขนาดไหนกูก็ต้องแวะเติมกูว่ามันประหยัดหลายหลายหลายเลยแหละนี่สภาพซากมากแล้วหิวมากด้วยแต่ต้องวนรถมาเติมซะหน่อยยังไม่รู้จบเท่าไหร่นี่ไม่รู้ด้วยนะว่าพรุ่งนี้ขึ้นเป็นเท่าไหร่แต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 ่มันน่าจะเยอะก็เลยแวะเติมซะหน่อยครับ
เฮ้ยว่ายังไงอ่ะว่าไงอ่ะเราอ่ะโจรกรรมของเขาเหรอ
นักกินไวเลสอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ดิ
โอ้แล้วยังเปิดอยู่ด้วยแล้วยังเปิดอยู่ด้วย ไม่ปิดสวิตช์ให้ด้วย
แม่งเอ้ยนักกินไวเลสที่แท้จริงเอาไวเลสเข้ามาด้วยไม่ใช่อะไรพอดีเดี๋ยวอิสระเขาไปกองเทพลีลาพรุ่งนี้แล้วพี่จอร์ดอ่ะลืมคืนไวเลสงั้นก็เลยเอามาฝากไว้ที่อิสระละกัน
แล้วไม่ปิดสวิตช์ด้วยนะ
อย่าลืมนะอิสระอย่าลืมนะเตือน
ใช่อย่าเป็นคนขี้ลืมนะเห็นตัวอย่างแล้วนี่
นะ เอาไปคืนเขานะอย่าเก็บไว้
เข้าใจไหม
โอเคอิสระอย่าลืมนะ
โจทย์ว่าแลกกันสัตว์คือ The Witcher แม่สวัสดีครับ ขณะนี้เป็นเพลา ห้าทุ่มสิบสามที่จะเพิ่งจัดการกิจสำคัญเสร็จมึงดูเลยกูกินข้าวไปได้สองคำยังไม่ได้กินข้าวเลยซีดแห้งไปหมดแล้วเพิ่งจะได้นั่งโอนเงินเพราะว่ามันสิ้นเดือนไม่ไม่รู้มีใครเข้าใจกูไหมนะไอ้ K-Bank ของบริษัทอ่ะมันเพิ่งเปลี่ยน interface แล้วมันต้องไล่ add ทุกบัญชีใหม่หมดเลยเลยลากยาวเลยครับนั่งทำนานโคตรกว่ามันจะเสร็จทุกคนนะ อืม รสชาติเหมือนสำลีที่ชุ่มน้ำแล้วเอาไปตากแดดจนน้ำนั้นระเหยออกรสชาติโคตรแย่เลย <laughs> ไอ้สัสหัวร้อนทั้งน้ำตา ตอนนี้รู้สึกสับสนในตัวเองนิดหน่อยครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองดีดอาทิตย์นี้รู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดรู้สึกว่ามีคำถามอะไรหลายอย่างอยู่ในหัวมากแล้วก็ยังไม่ว่างที่จะไปจัดการคำถามต่างๆนานาแล้วก็หงุดหงิดนะครับแต่วันนี้ก็เป็นวันที่ดีจริงๆเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับการถ่ายตั้งวงแบบที่สุดอะมึงพอต้องถ่ายตั้งวงใช่ไหมเลยเริ่มกลับมาเล่นเบสเริ่มกลับมาเล่นจริงจังเริ่มได้ซ้อมก็จะเป็น timing ของสองตอนที่แล้วถ้าใครได้ดูนะก็คือตอนยินดีที่ไม่รู้จักกับยิ่งโตยิ่งสวยตอนนั้นก็คือเราเล่นหนักมากเราซ้อมหนักมากเลยเพราะเรากลัวเราเล่นด้วยความกลัวพอวันที่ไปถึงปุ๊บวันถ่ายเราเล่นด้วยความกลัวแล้วมันก็มีเพลงอื่นอีกที่เราต้องแกะเตรียมไว้มันต้องเผื่อไว้มึงนึกออกไหมสองเทปสี่เพลงแล้ววันถ่ายก็ค่อนข้างเครียดคือเล่นด้วยความเครียดอะประหม่ากลัวแล้วก็ซ้อมไม่หยุดซ้อมซ้อมซ้อมไม่หยุดในระหว่างที่กองเขาพักก็ซ้อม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 วันนั้นดีดจนสภาพก็คือเป็นอย่างยิ่งโตยิ่งสวยที่เห็นอะคือใช้นิ้วไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แล้วต้องไปใช้ปิกเพราะว่านิ้วเจ็บแบบขยับไม่ได้แล้วแต่ว่าพอมาตั้งวงรอบเนี้ยมันเหมือนกับเราเริ่มชินกับมันละเราเริ่มเล่นมันได้โดยธรรมชาติมากขึ้นอะซ้อมบ้างแกะบ้างซ้อมบ้างแกะบ้างไปหาพี่เต้บ้างพี่เต้ก็ช่วยได้เยอะมากจริงๆอะครั้งนี้เราไปถ่ายแบบไม่กลัวจำเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แล้วก็สำคัญเลยคือเราสนุกขึ้นพอเราสนุกขึ้นเราได้ ซึมซับกับบรรยากาศรอบข้างได้กว้างขึ้น โอเคของเดิมเราอยู่กับกลอง เราอยู่กับมือกีตาร์เราอยู่กับนักร้องแหละ แต่อันนี้มันกว้างขึ้น มันกินกับมวลรวมมันได้สังเกตเพลงที่พวกเราทุกคนเล่น เป็นอีก สอง ตอนที่มันจริง ๆ มันมากแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็น achievement of life ว่ะ ดีใจในหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวรอเทปมันลงก่อนค่อยมาว่ากันต่อละกัน แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่กูเล่ามาเนี่ย กูไม่ได้จะบอกพวกมึงนะ กูบอกตัวเอง ว่าอย่างน้อยวันนี้มันเป็นวันที่ดีของกูนะจอร์ดแต่กูก็ยังรู้สึกว่ากูปฏิเสธความหงุดหงิดในหัวกูไม่ได้จริงๆว่ะ Anyway มันอาจจะ good day and tough day tomorrow will be great ขอให้พวกมึงเช่นกันนะ have a good day เว้ย กูลืมพูดเรื่องรูปวาด กูวาดโดยกูที่กูไม่มีแรงแล้ว กูอยากจะกินอะไรสักอย่างเข้าไปในตัวกู กูตั้งใจให้มันเร็วที่สุดอะ <laughs> ก็ยอมรับกันตามตรงเลยเพราะว่ากูไม่เหลือแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เว้ย บ๊ายบาย